มา สวัสดีครับ มาเจอครั้งที่สองนะลูก อันไหนเริ่มทวนนี้สมบัติของแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์คือ อาร์ โอ เอช ถูกไหม อาร์ โอ เอช นะฮะ อ่า นะ แอลกอฮอล์คือ อาร์ โอ เอช สมบัติของมันมีอะไรบ้างนะหนึ่งโมเลกุลเป็นโมเลกุลโคเวเลนต์แบบมีขั้วถือว่าละลายน้ำได้นะหมู่ขั้วของเราคือตรง โอ เอช นะ เป็นพันธะไฮโดรเจน ถูกป่ะ ส่วนตรง R group ของเราข้างหน้ามันไม่มีขั้วนะ เพราะฉะนั้นคาร์บอนน้อยๆนะ R มันก็จะน้อยถูกไหมการละลายน้ำก็จะดี แต่ถ้ายิ่ง R ใหญ่ขึ้นนะ การละลายน้ำก็จะน้อยลง แต่ว่าจุดเดือดจะสูงขึ้น ถูกไหมครับอ่ายังจำได้นะ การละลายน้ำเนี่ยละลายได้เฉพาะแอลกอฮอล์คาร์บอนน้อยๆ หนึ่งถึงสามอะตอมละลายน้ำได้ดีนะลูกนะครับ จุดเดือดเหลวค่อนข้างสูงคำว่าสูงในที่นี้คือเทียบกับพวกไฮโดรคาร์บอน ถูกป่ะเพราะว่าไฮโดรคาร์บอนเป็นแรงลอนดอนจำไม่ได้ไปดูคลิปก่อนนะนะครับนะอันที่สามอ่าอันที่สี่มันไม่แตกตัวถูกว่ามันไม่นำไฟฟ้า พี เอช เท่ากับเจ็ดนะลูกนะความหนาแน่นพวกนี้น้อยกว่าน้ำแต่ถ้าตัวมันใหญ่ขึ้นนะโครงสร้างใหญ่ขึ้นความหนาแน่นก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับติดไฟได้นะแอลกอฮอล์นะที่อิ่มตัวเนี่ยจะไม่มีเขม่าแต่ถ้าไม่อิ่มตัวก็จะมีเขม่าเหมือนเดิมเขม่าดูความไม่อิ่มตัวตรงพันธะคู่ใช่ป่ะปฏิกิริยาหรือการทดสอบยังจำได้นะอ่านทวนนิดนึงนะฮะ อาร์ โอ เอช เนี่ยถ้าเผาไหม้ก็คือปฏิกิริยาการสันดาปนั่นเองเผาไหม้กับแก๊สออกซิเจนนะนะครับได้ก๊าซคาร์บอนไอออกไซด์บวกไอน้ำก็ดุลสมการเองนะลูกอันที่สองทำปฏิกิริยากับโซเดียมนะก็แทนที่ตรงไฮโดรเจนตัวเดียวถูกปะ อาร์ โอ เอช บวกแก๊สไฮโดรเจนนะนะครับต่อมาถ้าละลายน้ำก็ละลายน้ำได้นะละลายน้ำได้ พี เอช เท่ากับเจ็ดไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสนะเกิดพันธะไฮโดรเจนกับน้ำนะครับแล้วก็ทำปฏิกิริยากับกรดกรดบวกแอลกอฮอล์ได้เอสเทอร์บวกน้ำเรียกว่า esterification นะเดี๋ยวเราดูในเรื่องของเอสเทอร์นะแต่ว่ามันไม่ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตหรือโซเดียมคาร์บอเนตอันเนี้ยดอกจันนิดนึงว่าเฮ้ยเวลาทดสอบแอลกอฮอล์นะลูกใช้ได้เฉพาะโซเดียมนะแต่ถ้าโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตใช้ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะพวกกรดอย่างเดียวนะมันไม่เกิดปฏิกิริยาอันเนี้ยสำคัญนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะอ่ะนะการแทนที่ยังจำได้ปะอันนี้คือแอลกอฮอล์ตัวนี้อ่านชื่อว่าอะไรลูกเอทานอลถูกไหมหรือว่าเอทิลแอลแอลกอฮอล์นะถ้ามีอากาศโซเดียมโซเดียมแทนที่ตำแหน่งไฮโดรเจนตัวสุดท้ายถูกป่ะตรงหมู่ฟังก์ชันของเขานะฮะก็ออกมาเป็นอะไร ซี สอง เอช ห้า โอ เอ็น เอ ถูกไหมอ่านะบวกแก๊สไฮโดรเจนแต่เราอย่าลืมต้องดุลสมการด้วยนะนะครับงั้นถ้าเราดุลสมการไฮโดรเจนสองตัวถูกป่ะนี่ใส่สองใส่สองใส่สองไฮโดรเจนเป็นแก๊สไฮโดรเจนนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์ไม่ทำปฏิกิริยากับเบสนะไม่ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตทำเฉพาะโซเดียมเฉยๆโอเคนะลูกนะครับอันเนี้ยอันนี้ต้องได้อ่ะการละลายน้ำการละลายน้ำก็ดูตัวเล็กถูกป่ะตัวเล็กละลายน้ำได้ดีกว่างั้นคาร์บอนหนึ่งตัวละลายได้ดีกว่าสองตัวละลายได้ดีกว่าสามตัวนะจุดเดือดตรงกันข้ามถูกไหมยิ่งมวลมากนะจุดเดือดแปรผันตามมวลมวลมากก็จุดเดือดสูงกว่าถูกไหม ซี สามตัวมากกว่าสองตัวมากกว่าหนึ่งตัว การเผาไหม้อ่ะอันนี้คืออิ่มตัวถูกป่ะอิ่มตัวดูไงอันนี้มันจะเป็น อัลคิลกรุ๊ปประเภท ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกหนึ่งถูกไหม ซี สาม เอช สอง ซี สาม คูณสองเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดถูกป่ะ ซี สาม เอช เจ็ด อันนี้ไฮโดรเจนไม่หายถูกไหมไม่อิ่มตัวนะเอ้ยอิ่มตัวอิ่มตัวก็จะไม่มีเขม่าถูกไหมครับแต่ถ้าเป็น ซี สาม เอช ห้า อันนี้ไฮโดรเจนหายอะไร ไฮโดรเจนหายสองเพราะฉะนั้นถ้ามันมีพันธะคู่หนึ่งที่ตรงนี้แหละเป็นตัวที่ทำให้เกิดเขม่า โอเคนะนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์มันเป็นอะไรได้บ้างเนี่ยเรามาดูซินะข้อหนึ่ง อ่าเรามาดูข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าของเหลวชิ้นหนึ่งเนี่ยทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมได้อ่าทำปฏิกิริยากับโซเดียมได้ละลายน้ำได้ดีมี pH เท่ากับเจ็ดของเหลวนี้น่าจะเป็นใครนะนิดนึงทำปฏิกิริยากับโซเดียมมีได้สองตัวไม่กรดก็แอลกอฮอล์โอเคป่ะ อาร์ โอ เอช หรือ อาร์ ซี โอ โอ เอช ก็คือกรดนะอันเนี้ย point หลักของเราคืออันนี้เราได้แค่สองกลุ่มแค่นั้นเองเขาบอกว่าแต่ pH เท่ากับเจ็ดถ้า pH เท่ากับเจ็ดแปลว่ามันเป็นกลางถูกไหมฮะงั้นถ้ามันเป็นกลางแปลว่าอะไรลูกแปลว่ามันกรดอะ pH มันจะน้อยกว่าเจ็ดถูกไหมอ่ะกรด pH น้อยกว่าเจ็ดแต่อันเนี้ย pH เท่ากับเจ็ดมันก็คือแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นสารกลุ่มนี้ต้องเป็น L แอลกอฮอล์คำตอบของเราเป็นแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ก็ก็อ่านชื่อมา อ่านชื่อมาให้งั้นต้องเป็นลงท้ายด้วยอ้ออนะอ้ออก็คือเอทานอลนั่นเองนะข้อหนึ่งตอบข้อกอไก่โอเคไหมนะครับเอทานอลสูตรว่าอะไรลูก ซี สอง เอช ห้า โอ เอช ยังจำได้นะนะครับกรดอะซิติกก็คือกรดอีเทนก็คืออัลเคนถูกป่ะ เอทิลอะซิเตตอันนี้คือเอสเทอร์กรุ๊ปนะเอสเทอร์นะซึ่งเรายังไม่เรียนโอเคนะข้อสองสารอินทรีย์มีสูตรทั่วไปคือ ซี สามสิบ เอช หกสิบสอง โอ นะทำยากับน้ำกับโบรมีนในที่มืดได้หรือไม่เพราะเหตุใดอันนี้เราก็มาดูสูตรทั่วไปถูกปะ อันนี้ ก็เราดู R group นะ อันนี้มันเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง โอ ถูกป่ะ N คือสามสิบ สามสิบคูณสองเป็นหกสิบบวกสองเป็นหกสิบสองแปลว่าตัวเนี้ยมันก็มีโอกาสได้สองแบบก็คือ R O H หรือ R O R ก็คือแอลกอฮอล์หรืออีเทอร์นะ โอกาสที่เกิดขึ้นแต่แน่นอนเรารู้อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นพวกอิ่มตัวแน่ๆตัวนี้เป็นพวกอิ่มตัวแน่ๆเพราะว่าไฮโดรเจนมันไม่หายถูกป่ะเป็นประเภทอิ่มตัว อิ่มตัวทำปฏิกิริยาในที่มืดหรือที่สว่างเนี่ยตอบดิ ถ้าอิ่มตัวต้องฟอกสีในที่สว่างเท่านั้นถูกไหมสว่าง อ่าต้องอยู่ในที่สว่างนะเพราะฉะนั้นทำได้ผิด ทำได้ผิดทำไม่ได้เพราะมีพันธะเดี่ยวโอเคถูกต้องแล้วมีโครงสร้างเป็นวงโครงสร้างเป็นวงไม่ได้ถ้าโครงสร้างเป็นวงไฮโดรเจนมันหายสองถูกไหม อ่ะงั้นโครงสร้างก็ต้องเป็นโซ่ตรงนะก็เลยตอบข้ององูเดาได้เลยนะข้อนี้ง่ายๆนะครับข้อสามข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะก็ถามว่าไม่ถูกต้องนะลูกนะครับแอลกอฮอล์โครงสร้างทั่วไปคือ อาร์ โอ เอช ถูกป่ะถูกโดย R group เป็นส่วนที่ไม่มีขั้วถูกป่ะ ถูกและ โอ เอช เป็นส่วนที่มีขั้ว ถูกต้องข้อนี้ก็ถามไม่ถูกต้องนะแม้นข้อกอไก่ถูกนะครับข้อขอไข่แอลกอฮอล์มีจำนวนคาร์บอนมากกว่าจะมีจุดเดือดสูงกว่าถูกป่ะ แอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนมากก็จุดเดือดสูงถูกป่ะใช่เพราะว่าจุดเดือด melting point เนี่ยแปรผันตามมวลนะตามมวลของเขายิ่งคาร์บอนมากจุดเดือดก็จะสูงกว่าเนื่องอันนี้เหตุอันนี้ข้างหน้าถูกแต่เหตุผลถูกเปล่าไม่รู้นะต้องมาดูเหตุผลเขาบอกว่าเนื่องจากแอลกอฮอล์ที่มีมวลโมเลกุลขนาดใหญ่จะมีพันธะไฮโดรเจนที่แข็งแรง เอ่อ มันน่าจะขึ้นอยู่ที่มวลถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกเฮ้ยจริงเหรอเต้พันธะไฮโดรเจนที่แข็งแรงกว่าขึ้นอยู่กับมวลไหม มัน มันไม่นะ โอ เอช ยังยังจำนวนเท่าเดิมนะงั้นข้อนี้น่าจะผิดถูกป่ะแต่ก็ไม่ดูข้อคอควายก่อนอ่ะสันนิษฐานว่าผิดก่อนแน่ๆคอควายแอลกอฮอล์โมเลกุลใหญ่ละลายน้ำได้น้อยกว่าถูกป่ะถูกเพราะว่าตัวใหญ่ละลายน้ำได้น้อยเพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ R group ถูกป่ะ โมเลกุลใหญ่ R group ก็จะมากคาร์บอนก็จะมากละลายน้ำได้น้อยกว่าอันนี้ถูกต้องเนื่องจากส่วนที่ไม่มีขั้วมีขนาดใหญ่กว่าส่วนที่มีขั้วถูกป่ะงั้นส่วนที่มีมีขั้วคือตรงไหน อาร์ โอ เอช ตรงไหนคือไม่มีขั้วหรอ ตรงที่ไม่มีขั้วคือตรง R group นะเพราะมันเป็นคาร์บอนกับไฮโดรเจนใช่ป่ะเนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นส่วนที่ไม่มีขั้วนะมันก็ไม่ละลายน้ำถูกต้องคอควายถูกแน่นอนนะงองูแอลกอฮอล์ที่มีจำนวนอะตอมของคาร์บอนเท่ากับอัลเคน แอลกอฮอล์มีคาร์บอนเท่ากับอัลเคน แอลกอฮอล์คือ R R อะไรยังจำได้ไหม R O H แต่อัลเคนคือ C อัลเคนอ่ะ C N H สอง N บวกสองมันคือไฮโดรคาร์บอนถูกป่ะเป็นแรงเพศแรงลอนดอนเขาบอกว่าแอลกอฮอล์มีคาร์บอนเท่ากันกับอัลเคนเนี่ยแอลกอฮอล์จะมีจุดเดือดสูงกว่าถูกไหมถูกต้องก็มาดูเหตุผลนิดนึงเพราะแอลกอฮอล์เกิดพันธะไฮโดรเจนได้ถูกป่ะถูกแอลกอฮอล์เป็น hydrogen bond นะพันธะไฮโดรเจนส่วนอัลเคนมันไม่มีขั้วเป็นแรงเพศแรงลอนดอนนะลอนดอนจุดเดือดต่ำอยู่แล้วนะครับคาร์บอนเท่ากันแปลว่ามวลมันใกล้เคียงกันงั้นคอควายถูกต้องงั้นข้อที่ผิดก็คือข้อไหนนั่นเองข้อขอไข่นะไฮโดรเจนไม่ได้แข็งแรงกว่านะลูกพันธะไฮโดรเจนไม่ได้แข็งแรงกว่าโอเคป่ะ มวลมันมากมันแปรผันตามมวลนะ งั้นข้อสามตอบขอไข่ข้อสี่ การทำให้เอทานอลและ เอทิลอะซิเตตกลายเป็นไอนะ แอลกอฮอล์กับเอสเทอร์นะกลายเป็นไอพลังงานที่ใช้เพื่อเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นไปตามข้อใดอ่าต้องเข้าใจก่อนว่า R เอทานอลนะเอทานอลคือ มันเป็น อาร์ โอ เอช คือแอลกอฮอล์ เอทิลอะซิเตตคือ อาร์ ซี มันเป็น ester group นะลูก อ่ะ อันนี้น่ายังอ่านชื่อไม่เป็นไม่เป็นไรนะ อันนี้คือ โอ เอช กับ อาร์ ซี โอ โอ เอช เอ้ย อาร์ ซี โอ โอ อาร์ นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองแรงยึดเหนี่ยวของเขาเนี่ย อันนี้เป็น โอ เอช โอ เอช คือพันธะไฮโดรเจน แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของเขาหรือโมเลกุลของเขาเนี่ย มันคือพันธะไฮโดรเจนนะ hydrogen bond นะครับ ส่วนคือพันธะไฮโดรเจนอ่ะ ไฮโดรเจนต้องต่อกับ เอฟ โอ เอ็น ตั้งแต่ภายในโมเลกุล แต่มันคือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะลูก ก็คือความหมายคือ อาร์ โอ เอช คือมันต้องมี O กับ H ตั้งแต่ภายในโมเลกุลมันถึงจะมีระหว่างโมเลกุล โอเคป่ะ อ่า นะ มันจะเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของเขานะครับ ส่วน อาร์ โอ อาร์ จะมองว่าคาร์บอนแล้วก็ไฮโดรเจนถูกไหมอ่ะ สมมติมันเป็นแบบเนี้ย อันเนี้ยไฮโดรเจน R อ่ะ R อาจจะเป็น ซี เอช สาม ก็ได้ ไม่ได้เขียนโครงสร้างนะครับ โอเค จะสังเกตเห็นว่าไฮโดรเจน ถ้าจะเป็นพันธะไฮโดรเจนนะไฮโดรเจนต้องเกาะกับ เอฟ โอ เอ็น เท่านั้น แต่ไฮโดรเจนของเราเกาะกับใคร กับคาร์บอน ถูกว่าไฮโดรเจนเกาะคาร์บอน อันนี้ก็ไฮโดรเจนเกาะกับคาร์บอน แปลว่ามันเป็นแค่แรงยึดเหนี่ยวประเภทไหน ระหว่างโมเลกุลก็ของเราคือเป็นแรงลอนดอน เอ้ยไม่ใช่ และระหว่างขั้วนะ ระหว่างขั้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเอทานอลเป็นแรงอะไรบ้าง เป็นพันธะไฮโดรเจน คือพันธะไฮโดรเจนอ่ะ อันแรงแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคมันมีสามแรงถูกป่ะ หนึ่ง หนึ่งลอนดอน สอง ระหว่างขั้ว ระหว่างขั้วนะครับ สาม พันธะไฮโดรเจน หรือ hydrogen bond นะฮะ อันเนี้ยต้องเข้าใจว่าลอนดอนต้องมีลอนดอนอย่างเดียว ระหว่างขั้วมีระหว่างขั้วด้วยลอนดอนด้วยนะ พันธะไฮโดรเจนก็จะมีทั้งสามแรงเลย มีระหว่างขั้วด้วยลอนดอนด้วย แกต้องเข้าใจนะเว้ย สมมติ สมมติกูเขียนแบบโง่ๆเลย C สอง ซี เอช สาม ซี เอช สอง โอ เอช ถูกป่ะ อันนี้โมเลกุลที่หนึ่ง คือโมเลกุลเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามีอยู่แค่โมเลกุลเดียว สมมติว่าแกมีแอลกอฮอล์เอทานอลอยู่แก้วหนึ่งถูกป่ะ มีเอทานอลอยู่แก้วหนึ่งไม่ได้แปลว่ามีโมเลกุลเดียว ไม่มีเป็นล้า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 นตัวถูกป่ะ ยังจำได้มั้ยหนึ่งโมลคือ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม งั้นอนุภาคมันมีแรงยึดเหนี่ยว อันนี้ก็เป็นสมมุติครูวาดรูปอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีเอทานอลอยู่ถูกไหมอ่ะ เอทานอลเต็มไปหมดเลย มันจะเรียงแบบมันไม่สวยหรอกถูกไหมครับงั้นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคมันจะเป็นไง ถ้าแกมองอย่างนี้นะเว้ย คือถ้าตรงเนี้ยคาร์บอนมันเกาะกับคาร์บอนด้วยกัน กับไฮโดรเจนด้วยกันมันก็เป็นลอนดอนถูกป่ะถ้าอันนี้มันเกาะกับ O มันเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่าง โอ เอช ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นพันธะไฮโดรเจนแต่อาจจะมีแรงยึดเหนี่ยวที่มันเป็นระหว่างขั้วอยู่ด้วยถูกป่ะคาร์บอนกับไฮโดรเจน อันนี้กับคาร์บอนไปติดกับคาร์บอนมันก็มีแรงยึดเหนี่ยวที่อนุภาคที่เป็นระหว่างขั้วด้วยถูกไหมครับงั้น จำไว้นะ พันธะไฮโดรเจนนะมีทั้งหมดสามแรงที่อยู่ในนั้นเลยในหนึ่งโมเลกุลมีทั้งลอนดอนระหว่างขั้วแล้วก็พันธะไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นเอทานอลมีใครบ้าง แน่นอนมีลอนดอน มีระหว่างขั้วมีพันธะไฮโดรเจนใช่ป่ะมีหนึ่ง สอง สามแน่นอนนะเอทานอลมีหนึ่ง สอง สามส่วนแค่ ถ้าเป็นอะไร ถ้าเป็นระหว่างขั้วระหว่างขั้วก็มีแค่สองแรงก็คือลอนดอนด้วยแล้วก็ระหว่างขั้วด้วยเพราะฉะนั้นลอนดอนก็คือ หนึ่งกับสามถูกไหมครับงั้นข้อนี้ต้องตอบข้อไหนลูกข้ององูโอเคไหมแรงยึดเหนี่ยวระหว่างประจุไฟฟ้าก็คือพวกสารประกอบประเภทไอออนิกไอออนิกเป็นไอออนยังจำได้นะนะครับโอเคข้อสี่ตอบข้ององูข้อห้า เขาบอกว่าในการศึกษาในห้องปฏิบัติการอินทรีย์ชนิดหนึ่งเนี่ยมีสารมีขวดเคมีอยู่สี่ขวดนะ ปิดป้ายบอกนะป้ายก็หายไปแล้วเรียบร้อยเด็กก็ไปเล่นเรียบร้อย <laughs> เปล่าเก็บไว้นานนะมีสาร A B C อยู่นะครับมีจุดเดือดจุดล้มเหลวการฟอกสีโบรมีนเผาไหม้ทำปฏิกิริยากับโซเดียมนะทำปฏิกิริยากับสารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตอ่าอันเนี้ย อันเนี้ยยังจำได้ว่าโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตก็คือ เอ็น เอ เอช ซี โอ สาม อันนี้เฉพาะโซเดียมถูกไหมอ่ะเขาบอกว่า เราเดาได้เลยลูกถ้าเรามองนะ ไอ้ฟอกสีไม่ฟอกสีเราไม่รู้หรอกแต่ใครจะเป็นแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์คือทำปฏิกิริยากับโซเดียมให้ฟองแก๊สถ้ามีฟองแก๊สแปลว่าทำถูกปะ แล้วถ้ามันก็ไม่ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตแปลว่า B ของเราคือ อาร์ โอ เอช คือแอลกอฮอล์ โอเคไหมแต่ถ้ามันทำปฏิกิริยากับโซเดียม ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตมันจะเป็นพวกกรดนะอันนี้มันคือข้อแตกต่างระหว่างกรดกับแอลกอฮอล์ดูยังไงนะ แอลกอฮอล์ทำเฉพาะโซเดียมแต่ไม่ทำกับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตถูกไหมครับแต่ถ้ากรดทำทั้งสองตัวนะลูกทำปฏิกิริยากับโซเดียมก็ด้วยนะทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตด้วยเพราะฉะนั้น B คือ แอลกอฮอล์นะ C คือกรดแน่นอนอ่ะเรามาดูซิ ส่วนไอฟอกสีโบรมีนก็คืออิ่มตัวไม่อิ่มตัวถูกไหมในการวิเคราะห์หาจำนวนอะตอมของธาตุต่างๆทั้งสี่ชนิดพบว่าสาร A กับสาร B อ่ะเรามาดูซิ A กับ B เนี่ยมีคาร์บอนเท่ากันอ่ะ A กับ B มีคาร์บอนเท่ากันเรารู้อย่างหนึ่งว่า B คือแอลกอฮอล์ถูกป่ะ B คือแอลกอฮอล์ A คืออะไร A เขาบอกว่ามันไม่ละลายน้ำแปลว่ามันไม่มีขั้วถูกไหมนะฟอกสีโบรมีนได้นะติดไฟมีเขม่าเล็กน้อยไม่ทำปฏิกิริยาอะไรเลยก็เป็นพวกไฮโดรคาร์บอนถูกป่ะมีเขม่าน้อยอาจจะเป็น อัลคีนหรือ อาจจะเป็นอัลเคนอัลเคนบางครั้งเขาบอกว่ามีเขม่านิดๆนะเว้ยนะบางครั้งก็ต้องดูด้วยอันนี้เรารู้อย่างหนึ่งว่าอ่ะ A เป็นพวกไฮโดรคาร์บอนถูกป่ะ เป็นแรงยึดเหนี่ยวประเภทแรงลอนดอนถูกไหม B B คือแอลกอฮอล์ โอ เอช นะครับงั้นเขาบอกว่า ค่าคาร์บอนเท่ากัน B จุดเดือดสูงกว่า A มากแน่นอนจุดเดือดสูงกว่ามากแน่นอน B มันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดถูกป่ะส่วน A อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสอง ก็เพราะว่าแอลกอฮอล์เป็นพันธะไฮโดรเจนใช่ไหมลูกแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูงมากนะส่วนไฮโดรคาร์บอนเป็นลอนดอนจุดเดือดต่ำอยู่แล้วนะครับเหตุผลเพราะอะไรแน่นอนต้องเป็น เพราะว่ามีพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลของ B แต่ A ไม่มีแน่นอนนะเห็นยัง ไม่ยากนะถ้าแกรู้ว่าใครเป็นตัวไหนตอบได้อยู่แล้วนะข้อห้าตอบข้ององูนะลูกต่อไปข้อหก การทดสอบในข้อใดเหมาะสมที่สุดในการระบุว่าข้อใดเป็นอัลคีนหรือแอลกอฮอล์ ตัวที่ตัวที่จะบอกนะแน่นอนไอ้พวกนี้ไฮโดรคาร์บอนพวกนี้ติดไฟได้อยู่แล้วถูกไหมการเผา มีเขม่ากับไม่มีเขม่าไม่เกี่ยวเขม่าไม่มีเขม่าดูที่ความอิ่มตัวนะ อิ่มตัวนะลูกนะครับงั้นก็ไม่ใช่ละงั้นเห็นละโซเดียมแน่นอนโซเดียมแน่ๆ ถูกไหมอัลคีนทุกตัวเลยไม่ทำปฏิกิริยากับโซเดียมแต่แอลกอฮอล์ทุกตัวเลยทำปฏิกิริยากับโซเดียมให้ฟองแก๊สถูกไหมครับงั้นข้อนี้ตอบข้อไหนแน่นอนข้อขอไข่นะงั้น ปฏิกิริยามันจะบอกได้ลูกการละลายน้ำไฮโดรคาร์บอนทุกตัวไม่ละลายน้ำถูกปะ เพราะมันไม่มีขั้วส่วนแอลกอฮอล์ละลายน้ำได้ดี มันมันก็ไม่ได้ทุกตัวยิ่งคาร์บอนมากๆก็ละลายน้ำก็จะแย่ถูกไหมครับอ่างั้นคาร์บอนมากๆ R group ใหญ่ๆนะครับละลายน้ำยากนะ อ่ะนะงั้นมันก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่ดีที่สุดโอเคไหมสารละลายละลายน้ำแล้วเป็นกรดส่วนแอลกอฮอล์ไม่ละลายน้ำอันอันนี้ก็ผิดอยู่แล้วไม่เกิดปฏิกิริยานะ ข้อห้าสิบเจ็ด สารประกอบคู่ใดต่อไปนี้ไม่ สามารถใช้โลหะบอกความแตกต่างได้เขาบอกว่าไม่สามารถบอกความแตกต่างได้นะแปลว่าอะไรตัวหนึ่งต้องทำอีกตัวหนึ่งต้องไม่ทำโอเคป่ะอ่ะมาดูซิ กรดอ่ะ ซี โอ เอช ทำไหมทำแอลกอฮอล์ทำไหมทำแปลว่ามันทำกับทำมันก็บอกความแตกต่างไม่ได้ถูกป่ะ อ่า ข้อหนึ่งถูกแน่ๆอยู่แล้วอ่าข้อสองอันนี้คือ อาร์ โอ อาร์ อันนี้ไม่ทำถูกไหม อันนี้เป็น โอ เอช โอ เอช ทำไหม ทำนะเราเห็น โอ เอช อันนี้ทำอ่านำมาวงหมู่ฟังก์ชันมานิดนึง นะครับอ่าอันนี้อันนี้บอกความแตกต่างได้ไหม บอกความแตกต่าง ได้ถูกป่ะตัวหนึ่งทำตัวหนึ่งไม่ทำ เขาบอกว่าไม่ได้ถ้าไม่ได้คือ ตัวทำกับทำอ่าทำกับทำขอโทษ ถ้าบอกความแตกต่างไม่ได้คือทำกับทำหรือ หรือ ไม่ทำกับไม่ทำถูกป่ะเออนะ แปลว่าอันนี้บอกความแตกต่างได้ข้อหนึ่งมีแน่นอนหาช้อยเลยตัดช้อยก่อนข้อหนึ่งมีข้อสองไม่มีอยู่แล้วสองเท่านั้น สองตัดทิ้งสองตัดทิ้งเห็นแล้วเนี่ยนะตอบข้อไหนข้ององูป่ะข้ององูอยู่แล้วเรามาดูที่จริงไหมนะครับข้อสามหมู่ฟังก์ชันคือ อาร์ โอ เอช คือแอลกอฮอล์อันนี้ก็แอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นบอกได้ปะบอกได้บอกได้มันก็บอกความแตกต่างไม่ได้ถูกไหมครับข้อสี่ ข้อสี่อันนี้คืออะไร อาร์ ซี โอ โอ อาร์ อันนี้คือเอสเทอร์มันก็ไม่ทำปฏิกิริยาถูกไหม ไม่ทำปฏิกิริยาไม่มีฟองแก๊สถูกไหมครับแล้วตัวสุดท้ายก็เป็น ซี โอ สอง ซี เอช สาม อันนี้ก็เอสเทอร์นะแต่มันแค่เขียนฟอร์มให้มันแตกต่างกันให้เด็กมันงงเล่นนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ทำงั้นบอกความแตกต่างไม่ได้แน่นอนตอบข้อไหนลูก ข้ององูเคลียร์นะนะครับเพราะฉะนั้น ก็โจทย์แอลกอฮอล์ก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวครั้งหน้านะเดี๋ยวขึ้นเรื่องหมู่ฟังก์ชันใหม่แล้วนะนะครับวันนี้แค่นี้นะสวัสดีครับ